ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อประเด็นในคืนนี้ร่วมพูดคุยกันนะคะในประเด็นของโครงการรับจำนำข้าวความพร้อมของทางรัฐบาลในการที่จะจัดสรรงบประมาณในส่วนของโครงการนี้นะคะว่าจะทั่วถึงมือพี่น้องเกษตรกรชาวนามากน้อยเพียงไรกับปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยค่ะทีนี้นี่นะคะอยากจะเรียนถามท่านจริงๆแล้วต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ก็มีหลายฝ่ายจับตามองกันอยู่ก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยนะคะแล้วก็ผู้ที่เห็นต่างออกไปแต่ว่ารัฐบาลเองเราเองก็ยังคงเดินหน้าในการที่จะดำเนินโครงการนี้ต่อไปเหตุผลเนี่ยเพราะว่าอะไรคะ
คือ เป็นโครงการที่ประชาชนได้ประโยชน์
ค่ะ
อย่างชัดเจนคือได้สตังค์มากขึ้น
ค่ะ
นะครับดีกว่าขายธรรมดา
ค่ะ
นะครับขึ้นมาเป็นเท่าเลยว่างั้นเถอะนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ปัญหาที่เป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์เราก็กำลังปรับปรุงแก้ไข
ค่ะ
นะครับวันนี้ผมก็เริ่มเพิ่งประชุมมาว่าทิศทางของข้าวนาปลังนะครับซึ่งต่อจากนาปีเนี่ย
ค่ะ
จะทำยังไงให้มันดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะครับแล้วก็มีปัญหาให้น้อยที่สุด ผมเชื่อว่าโครงการเนี่ยเป็นโครงการที่ดีและสามารถพัฒนาให้ถึงขั้นที่ว่า
อืม
ไม่มีคำว่าขาดทุนได้
อืมค่ะ
นะครับหรือว่าขาดทุนน้อยที่สุด
ค่ะ
นะครับ กำลังเดินไปถึงจุดนั้นอยู่นะครับกำลังทำอยู่ขอให้พี่น้องประชาชนใจเย็นๆนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ทุกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้กำชับกำชาอย่างเต็มที่ว่าถ้ามีวิธีไหนนะครับให้โครงการนี้ดำเนินอยู่ได้ประชาชนได้ประโยชน์เต็มที่และโครงการมี
ค่ะ
การใช้จ่ายที่น้อยลงน้อยลงน้อยลงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดอันนี้เราก็ยังทำเต็มที่ครับ
ค่ะนะคะก็คือทางส่วนของรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ
ครับ รายละเอียดมันเยอะครับแต่ว่าผมขออนุญาตว่าให้พี่น้องสบายใจกำลังเดินหน้าเพื่อให้มันรัดกุมที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้นะคะในส่วนของการทุจริตนะคะหรือว่าความไม่โปร่งใสต่างๆนะคะเราจะแสดงถึงความเชื่อมั่นต่อพี่น้องประชาชนได้อย่างไร
ครับ ครับ อืม สิ่งที่ผมกลับเรียนนั่นแหละครับนะครับคือสิ่งที่เรากำลังแก้
ค่ะ ค่ะ
นะครับขั้นตอนบางขั้นตอนที่มันซับซ้อนเกินไป
ค่ะ
นะครับเยินเยอะเกินไปจนมีค่าใช้จ่ายมากเกินไป
ค่ะ
ก็จะพยายามตัดออกไปนะครับหาวิธีการต่างๆที่จะทำให้มันบายพาสที่ให้มันสั้นขึ้นกระชับขึ้นนะครับหรือว่าให้มีคนกลางให้น้อยที่สุด
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นการขาย จี ทู จี บ้างบาร์เตอร์บ้างรัฐต่อรัฐบ้างมันก็จะทำให้ปัญหาการทุจริตมันหายไปหายไป
อื ม
จนถึงขั้นหมดสิ้นไปนะครับเราต้องยอมรับความจริงว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับองค์กรต่างๆเยอะนะครับมันมีครับผมไม่ปฏิเสธว่าคงมีนะฮะแต่ว่ารัฐบาลไม่นิ่งนอนใจแน่นอนและจะให้หมดสิ้นโดยเร็วนี้นะครับครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของปัญหาการจ่ายเงินล่าช้าล่ะคะเรามีวิธีการปรับปรุงหรือว่าพัฒนาอย่างไร
ครับ ครับ ครับล่าช้าเนี่ยเมื่อกี้ได้พูดถึงว่ามันมี ยี่สิบสอง ล้านตันของปี
ค่ะ
ห้าห้าทับห้าห หก เดิมทีมันจบไปแล้ว
ค่ะ
ก็มี สี่แสนมาโผล่เพิ่มขึ้นมา
มาเพิ่มอีก
แล้วมี แปดจุดเก้าเพิ่มเข้ามานะครับ
มาเพิ่มอีกค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทำให้ช้าไปนั่นประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ
ประเด็นที่สองในคอรอมอได้มีมติมาพอสมควรและระยะเวลาประมาณสัก สี่ห้า เดือนแล้วนะครับ และผมได้กำชับเป็นพิเศษไปว่า เนื่องจากขณะนี้เนี่ยมันก็มีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีอยู่พอสมควร
ค่ะ
นะครับ มีข้าวจาก ชายแดนเข้ามาบ้าง
อื
นะครับคนที่ไม่ได้ปลูกจริงนะครับแต่เอาสิทธิ์ของคนอื่นมาใช้
ม ค่ะ ค่ะ
อะไรงี้เป็นต้น หรือว่าลงสีเอาสิทธิ์ของชาวนามาใช้งี้เป็นต้น ให้มีการตรวจสอบให้รัดกุม ให้มีการตรวจสอบให้ชัดเจน
อื
ว่านาข้าวนี้เป็นของใคร
ม ค่ะ
ปลูกข้าวอะไรปลูกจริงไหม
อ๋อ
ก่อนที่จะมีการจ่ายสตังค์
ค่ะ
เพราะไม่เช่นนั้นแล้วมีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ
ค่ะ
นะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอถ้าอย่างนี้
เขาก็จะแอบลักลอบขนมาอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับครับครับบางทีชาวชาวนาที่เขาเช่านาอยู่เงี้ย
ค่ะ
นะครับ ปรากฏว่าเขาไม่ได้ใช้สิทธิ์เพราะเจ้าของที่นาเนี่ยมาใช้สิทธิ์แทน
อา
อย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะเออ
เราก็ต้องไม่ให้ใช่ไหมครับ ต้องให้ชาวนาตัวจริงมาใช้สิทธิ์เพราะฉะนั้นก็ต้องไปสำรวจจริง
ค่ะ
ๆ นะครับครับ
ค่ะคือพูดง่ายๆว่าตราบใดที่เราเองเนี่ยยังดำเนินโครงการนี้ต่อไปเราก็จะมีการตรวจสอบที่มันมีความเข้มข้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับ ต้องกราบขออภัยพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้มีคนที่เขาได้ประโยชน์โดยไม่พึงได้เนี่ยเข้ามาเต็มไปหมดนะครับแล้วก็จะทำให้
อืม ค่ะ
องค์นโยบายนี้มันมันมันไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
นะคะ ทีนี้ยังคงรับจำนำอยู่ในราคาเดิมใช่ไหมคะ ตันละหนึ่งหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นห้า
บาท
ครับ มะลิสองหมื่น
ค่ะ
นะครับ ข้าวธรรมดาหมื่นห้าเหมือนเดิมนะครับราคาเดิมทุกอย่างครับผม
ค่ะ ค่ะในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงราคาจากเดิมไหมคะตอนนี้
การเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับผมคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย หลักสำคัญคือประโยชน์ของประชาชนเนี่ยสมควรจะได้รับ
ค่ะ
อย่าง ไม่น้อยไปกว่าเดิม
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงในทัศนะของรัฐบาลเนี่ยก็คือเปลี่ยนแปลงในการบริหารการจัดการให้มันมีประสิทธิภาพขึ้น ให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ยไม่สามารถไม่ไม่เสียสิทธิ์นะครับผม
ค่ะ นะคะ เห็นบอกว่าฤดูการผลิตปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ปี ห้าห้าทับห้าหก มีเกษตรกร สี่ ล้านกว่าครัวเรือนเลยเนี่ยนะคะที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้และคาดว่าปีนี้ผลตอบรับจะมากกว่าหรือ
ครับ ครับ ครับ
กะกะไว้สักประมาณเท่าไหร่คะ
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกันนะครับ สี่ล้านกว่า ครอบครัวเนี่ยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองของข้าวที่ออกสู่ท้องตลาด
อืม ค่ะ
นะครับเออนั่นแสดงว่า เรื่องของการจำนำข้าวเนี่ย มันทำให้ข้าวในราคาตลาดเนี่ยมันสูงขึ้น
ค่ะ
นะส่วนหนึ่งอย่างประเภทข้าวหอมข้าวอะไรเนี่ยหลายๆหลายๆส่วนเขาไม่เข้าโครงการเข้าไปของเขาเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีเกษตรอินทรีย์มีข้าวอะไรต่างๆไรเบอรี่อะไรที่เขา
รูปแบบต่างๆใช่ค่ะ
รูปแบบต่างๆที่เขาขายได้มากกว่าราคาที่รัฐบาลให้เขาก็ไปขายกันเองเยอะแยะ
ค่ะ
นะครับไอ้ส่วนที่มาเข้าโครงการก็คือว่าเออมันดูว่าไปทางอื่นไม่ได้ก็มานะครับเป็น
ค่ะมีหกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับในในก็ในสองฤดูก็สี่ล้านกว่าครอบครัว
นะคะ ค่ะนะคะ
ครับ
แต่ว่าคาดว่าปีนี้ก็น่าจะได้รับความสนใจจากพี่น้องเกษตรกรเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้พี่น้องเกษตรกรมีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับหันไปปลูกข้าวที่ตลาดต้องการเพิ่มขึ้นแล้วก็ราคาได้สูงขึ้นกว่าที่เขามาเข้าโครงการ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม
นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยรัฐเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในการที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรถึงแม้ว่าจะไม่ได้พัฒนาพันธุ์ข้าวไปเป็นสายอื่นหรือรูปแบบอื่นๆ
ครับ
ก็ยังมีการรับจำนำในโครงการอยู่หนึ่งตันละ
ยังครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหมือนเดิมนะคะ
และขณะเดียวกันรัฐบาลโดยท่านนายกเนี่ยยิ่งลักษณ์ชินวัตรของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็พยายามที่จะหาวิธีการให้เกษตรกรเนี่ยนะครับได้มากกว่านี้
อืม
นะครับ กำลังทำเรื่องโซนนิ่งเรื่องอ้อยเรื่องมันสำปะหลังมันเทศอะไรต่างๆสารพัด
อ๋อ ค่ะ จัดพื้นที่ปลูกใช่ไหมคะอ๋อ
จัดพื้นที่ที่มันเหมาะสมมากกว่าการปลูกข้าว
อ๋อค่ะ
ตอนนี้มีการปลูกข้าวอยู่ร่วมๆเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันเคลื่อนไปหมด
ค่ะ
เอาว่าประมาณแปดสิบล้านไร่ปลูกข้าวในแปดสิบล้านไร่เนี่ยไม่เหมาะที่ปลูกข้าวถึงประมาณร่วมๆสามสิบล้านไร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะดึงให้มาปลูกพืชชนิดอื่นซึ่งให้ผลตอบแทนกับประชาชนมากกว่าปลูกข้าวตอนนี้กำลังทำกันอย่างเข้มข้นครับ
อืม ค่ะนะคะ
ครับผม
อ่ะ ให้ท่านทิ้งท้ายค่ะ ถึงความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนในโครงการรับจำนำข้าวนะคะกับประชาชนที่กำลังติดตามชมรายการอยู่ในช่วงเวลานี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณจิรภาและช่องสิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
เอ็น บี ที วันที่สิบสี่นี้
ค่ะ
เริ่มจ่ายแน่นอนนะครับสำหรับ
ค่ะ
ห้าหกทับห้าเจ็ด นะครับแล้วก็จะทำต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นสุดเดือนกุมภาพันธ์นะครับและสำหรับเดือนมีนาคมนั้นนะพี่น้องเกษตรกรก็ยังสามารถมาหมายถึงว่าที่ตกค้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับตกค้างก็มามาได้อยู่แต่หมายความว่าข้าวเนี่ยต้องส่ง ให้มีใบประทวนอะไรเนี่ยเสร็จสิ้นภายในกุมภา
ก่อน อา เดือนกุมภาค่ะ
นะครับแต่ว่าการมายื่นใบประทวนเนี่ยมายื่นหลังกุมภาได้อีกเดือนหนึ่ง
ได้ถึงเดือนมีนาคม
มีนาเดือนอีกเดือนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้สบายใจได้นี่นี่พฤศจิกาธันวามกรากุมภา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีนานะร่วมห้าเดือนนะทำได้สบายๆไม่ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาข้าวที่ดีๆนะครับให้คนเขา
ค่ะ
ชอบเราเชื่อเรานะครับว่าข้าวไทยเนี่ยเป็นข้าวที่ดีแล้วก็รัฐบาลก็พร้อมสนับสนุนครับผม
ค่ะ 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 นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือนะคะ ทั้งหมดของรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะ ขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเรา ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ คุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณจิรภาครับ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการถอดสลักข่าวแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันพร้อมกับท่านรัฐมนตรีช่วยและทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามวันนี้สวัสดีค่ะ